ตอนนี้เราก็อยู่ในสงครามนะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในสงครามแล้วตอนนี้ ซึ่งเราก็ต้องสู้กับใครไม่รู้แต่ก็ต้องสู้เว้ย ก็รอคนมานะ เมื่อไหร่จะมาวะเฮ้ย อู้ นั่นไง นั่นไง เฮ้ย ไง ไอ้ดำ กูดำอยู่แล้วเว้ย อย่าหาว่ากูนิก้า เดี๋ยว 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 พูดไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวหน้าไม่เข้าที่ เออ กูใช้ปืนแล้วหน้ามันจะไปเข้าที่ได้ไงวะ มาดิ มาดิ มีดอีโต้มันจะมาสู้เชี่ยอะไรกับกูได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วมึงพกมาทำไมเนี่ย อ๋อ พอดีกำลังสับหมูอยู่ สับหมูเสร็จปุ๊บ สงครามเกิดขึ้นพอดีเลย ก็เลยเอามีดอีโต้ที่สับหมูมาสู้ กลิ่นแรงชิบ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวแม่งก็จะไม่กลิ่นแรงแล้ว แต่ว่าจะแรงกว่าเดิมอีก แรงแบบแรงจนตายอ่ะ เออ ว่าไงเปล่าฮะ ว่าไงเปล่า ไอ้สัส แน่จริงยิงกูดิ ยิงกูมาเลย ยิงกูมาเลย ไอ้สัส เหี้ย ปัง ฟันกระสุนแม่ง ฟัน เอ้า กระสุนหายไปไหนแล้ววะ เอา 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 อย่าบอกนะว่า เงี้ยว ในที่สุดกูก็ชนะ ไอ้เหี้ย ในที่สุดกูก็ชนะ เออ แต่มันก็ยังมีตัวอยู่ งั้นก็ยิงไปเรื่อยๆ แล้วกัน ปัง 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 ปัง